พี่โตนโซฟา
ซึ่งเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะทุกคน
เออ อ๋อ
เรื่องเดียวที่อยากจะขอเธอในวันนี้คือเขาจะไปบวชแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเราก็เลยทำเพลงไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจคืนกลับไป
อ๋อ อืม
ค่ะ ตลก
เมื่อกี้เห็นที่ลุลาพูดเรื่องอะไรนะเรื่องที่ขออะไรที่บอกว่า
เป็นดราม่
อ๋อ
มันเป็นดราม่าอะไรเล่า
า ใน
ไม่
ให้ฟัง
TikTok
เชิงค่ะพอดี
นี้
อืม
ไปออกรายการของคุณสงกรานต์ชื่อว่าใครอยู่ในเพลงแล้วเราก็เลยเล่าความหลังของเพลงเรื่องที่ขอให้
อ่า ครับ
คือโปรดิวเซอร์เก่าของเราอะชื่อคุณโตน
คุณ
คุณ
จากวง
โตน
โตน
โซฟา
พี่โตนโซฟา
ซึ่งเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะทุกคน
เออ
ไม่ต้องไป search หาใน TikTok เราไม่ได้เป็นแฟนกันคือเราเป็นพี่น้องกันมานานคือเราเจอเขาตั้งแต่ม.4 เขาอยู่แบบเกษตรอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมานานจนวันนึงเราได้มาเป็นโปรดิวเซอร์กับนักร้องด้วยกันซึ่งมันยาวนานมากเป็น10 ปีแล้วก็วันหนึ่งคือเขาแต่งเพลงเรื่องที่ขอเราฟัง demo แล้วเราก็แบบโอ้ยพี่มันเพราะมากเสร็จแล้วก็เขาก็ลาไปบวชนั่นแหละซึ่งเขาบอกเราล่วงหน้าแค่2 วัน
อืม
แล้วพอช่วงที่ไปปุ๊บอย่างเงี้ยเหมือนที่เหลือเราก็ต้องทำเพลงเองเพราะว่าโปรดิวเซอร์ไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
เราเลยมารู้ที่หลังว่าจริงๆเรื่องที่ขอคือเขาแต่งให้เราเรื่องเดียวที่อยากจะขอเธอในวันนี้คือเขาจะไปบวชแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ
เราบวชแล้วก็7 ปีก็ยังไม่สึก
อืม
ใช่ก็เหมือนที่ผ่านมาเราก็ต้องเหมือน ทำเพลงเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเขาเคยเป็นใช้คำภาษาไทยล่มโพล่มไทรอ่ะแล้วอยู่ดีๆคือ
อ่า อ่าอ่า
ล้มอ่ะล้มทั้งยืนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องที่ขอว่าถึงทุกคนเอาไปใช้ในชีวิตรักตัวเองว่ามันอกหักเศร้าแล้ว
อืม อ่า
<laughs> นี่นักร้องทุกคนเศร้ากว่า
เศร้ากว่า
ก็คือที่มาของเพลง
ใช่
ที่มาของเพลงเรื่องที่
นี้
ช่วงประมาณปีแรกๆที่ร้องเพลงนี้ค่ะทุกคอนเสิร์ตแฟนคลับจะรู้ที่ตามไปดู
ขอ
<laughs> ร้อง เหมือนแบบไม่ ได้รู้สึกว่าเศร้าอ่ะแต่รู้สึกแค่ว่า
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่บวชอ่ะเราน่าจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยน่าจะใช้เวลาด้วยกันให้มากกว่านี้เรียนรู้สิ่งดีๆเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งมากเขาแต่งแบบทะเลสีดำตุ๊กตาหน้ารถเรื่องที่ขอแต่งเยอะมากเลยเราน่าจะเรียนรู้กับเขาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม อ่า พอ
คือเนี่ยเพลงนี้เดินทางมา7 ปีแล้วถูกไหม7
อืม
7 ป
ถึง 8 ปีแล้ว
ีใช่อ่ะ
คิดว่ามันจะยาวนานขนาดนี้มากแล้วเพลงที่แบบ
ก็
ครองใจแฟนแฟนเพลง
เอาจริงๆครั้งแรกที่เราฟังเรารู้สึกได้ว่ามันมีมนต์สะกดที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ตกยุคอ่ะ
อ่า
มันเป็นคอนเทนต์ที่ ไม่ว่าใครที่อกหักจากใครก็แล้วแต่มัน เหมือนห้ามฟ้าห้ามฝนที่เราคุยกันอะ
อ่า
เรื่องเดียวที่เราขอใครไม่ได้เลยขอพ่อแม่ยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันคือ
<laughs> ไม่ได้อืม มันเหนือ
ให้เขารักให้เขาอยู่ให้เขาไม่ทิ้งเราอะ
มันเหนือการควบคุมของเราทั้งหมดเลยอะไร
ใช่ใช่ค่ะเราก็เลยทำเพลงไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจคืนกลับไปให้เขาอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ยิ่งแบบ
อันเนี้ยเป็นอันเนี้ยชีวิตจริงเลยอันนี้ชีวิตจริงเพราะว่าเรา
ฟังนี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าโอเคถึงไม่ได้อยู่ในชีวิตเนี่ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังแบบอยากให้เขาเฝ้ามองเราด้วยความแบบ เขาเรียกอะไรเอ็นดูจากไกลๆเพราะว่าเราก็เป็นพระและสีกา
อ่าอ่า พอเรา
อะไรนะ
แบบว่าเอาเพลงเนี้ยคืนให้เขาแล้วเนี่ยได้มีแบบว่า ตอบกลับมาไหมว่าเออได้ฟังแล้วหรือว่าได้ แบบ
No no เราไม่พูดเรื่องนี้กับพระเลยคือถ้าเราไปหาพระเนี่ย
อ๋อ
จะคุยแต่เรื่องอัปเดตทั่วไป